ความหรูหราและ luxury นะครับก็ต้องยกให้กับ S300 BlueTEC Hybrid AMG คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง 53,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่นะครับราคาเกือบ 7 ล้านบาทนะครับ BENZ NK นะครับเราจัดรถสวยๆ คันนี้มาให้ในราคาเพียงแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz S-Class 300 BlueTEC Hybrid AMG คันนี้กันได้เลยนะครับ เป็นเจ้าของที่สุดของยนตรกรรมนะครับกับ Mercedes-Benz S300 BlueTEC Hybrid AMG คันนี้นะครับกับงบประมาณเพียงแค่ 2,690,000 บาทนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนนะครับกับตัวรถนะครับปี 2014 เลขไมล์วิ่งเพียง 53,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับและรถคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวสีพิเศษนะครับเป็นสี Palladium Silver นะครับเป็นสีเทาหรูหรามากๆนะครับและคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับ part AMG รอบคันครับนอกเหนือจากตัวรถที่หรูหราแล้วนะครับพอใส่ชุดแต่งตรงนี้เข้าไปนะครับก็ดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นอีกต่างหากนะครับแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับรหัสตัวถังนะครับ W222 นะครับซึ่งในรหัสตัวถังตัวนี้นะครับเป็นรหัสตัวถังสำหรับโฉมปัจจุบันนะครับที่จุดเด่นเนี่ยจะอยู่ที่ประตูด้านหลังนะครับซึ่งเป็นประตูแบบ long wheelbase นะครับที่ทำให้ตัวห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างมากขึ้นนะครับนั่งสบายมากขึ้นด้วยนะครับด้านหน้าไฟหน้าเป็นระบบไฟหน้า Intelligent Light System นะครับที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็เลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ในส่วนของล้อนี้เป็นล้อแบบ 5 ก้านคู่นะครับขนาดถึง 19 นิ้วนะครับผมและในส่วนของด้านข้างนะครับก็ยังมีฟังก์ชันคือ Keyless Go Package นะครับที่สามารถเปิดปิดประตูเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องกดรีโมทได้ถึง 4 บานประตูเลยนะครับแน่นอนครับ S-Class ที่ขาดไม่ได้คือประตูนะครับ ตัวนี้เป็นประตูแบบไฟฟ้านะครับหรือเรียกว่า Closing Aid for Door นะครับ เป็นประตูแบบดูดนะ เพียงเราวางสัมผัสเบาๆนะครับ ตัวประตูเนี่ยจะปิดอัตโนมัตินะครับ ในส่วนของด้านท้ายครับแน่นอนครับ S-Class เนี่ยจุดเด่นอย่างคือในส่วนของไฟท้ายดีไซน์เนี่ยจะออกโฉบเฉี่ยวและก็สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ด้านหลังฝาท้ายเป็นระบบ Hand Free Access นะครับ พร้อมด้วยการเปิดปิดด้วยปุ่มนะครับ ด้านหลังนะครับ สัมภาระด้านท้ายต้องบอกว่ากว้างขวางแน่นอนนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ S-Class หรูๆคันนี้นะครับ สามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อครับไปเลย เข้ามาภายในของ S-Class นะครับก็ต้องบอกว่าหรูหราเนี่ยสมราคาจริงๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถภายในนะครับ ลองดูเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะสีพิเศษนะครับ เป็นสี Crystal Grey นะครับ และตัวเบาะนะครับก็เป็นลาย texture แบบ diamond cut ด้วยนะครับ ทั้งตัวเบาะแล้วก็คอนโซลเนี่ยผสมผสานกัน แล้วก็ยังเสริมด้วย trim นะครับที่เป็นลายไม้แบบเงานะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยดูหรูหรามากๆนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับคันนี้นะครับก็เพิ่มความสวยงามก็คือไฟ Ambient Light นะครับที่สามารถปรับได้ถึง 7 โทนสีนะครับในส่วนของเครื่องเสียงนะครับก็เป็นเครื่องเสียงระดับ high-end เลยนะครับเป็นแบบ Burmester นะครับและหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับหรือว่า Wide Screen Cockpit นะครับก็เป็นหน้าจอดีไซน์ใหม่เลย ดูง่ายแล้วก็ดูสปอร์ตดูหรูหรานะครับข้างหน้าว่าสวยแล้วนะครับข้างหลังเนี่ย luxury สุดๆนะครับในส่วนของด้านหลังต้องบอกว่าครบครันมากๆนะครับกับคนที่นั่งด้านหลังไม่ว่าจะเป็นจอ Entertainment นะครับที่จะมีถึง 2 ฝั่งนะครับแล้วจะมีหูฟังเนี่ยแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับในส่วนของพนักเท้าแขนตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งของที่วางแก้วน้ำนะครับถึง 2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแอร์ด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็น Climate Control นะครับที่เป็นแบบ 3 Zone ด้านหลังเนี่ยสามารถปรับความแรงก็ได้นะครับปรับความเย็นเนี่ยแยกอิสระของด้านหลังได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะครับและในส่วนของประตูด้านซ้ายอย่างที่ผมบอกคือด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของเบาะ memory ด้วย แต่ว่าจุดเด่นอีกอย่างนึงคือฝั่งซ้ายที่ผมนั่งตรงนี้นะครับเบาะที่ผมนั่งตรงนี้นะครับยังสามารถปรับเอนองศานะครับแบบนอนได้เลยนะครับถึง 180 องศาด้วยนะครับ ในส่วนของกระจกด้านข้างตรงนี้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีสวิตช์แยกนะครับทั้งสองฝั่งเลยเราสามารถ control ในเรื่องของม่านข้าง และก็ม่านหลังคาได้ด้วยนะครับผมกับตัวรถนะครับปี 2014 นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง 53,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับราคาเกือบ 7 ล้านบาทนะครับแต่วันนี้ BENZ NK นะครับเราจัดมาให้ในราคาเพียงแค่ 2,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz คันนี้เลยนะครับห้ามพลาดนะครับ 2,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าก็ได้เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz S-Class 300 BlueTEC Hybrid AMG คันนี้ก็ได้เลยนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการนะครับ วันนี้สวัสดีครับ